สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าปลานิลเผาจ้า
สวัสดีจ้า
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นแปะซะขนมจีนนะจ้าเข่งนึงอยู่ใส่เนาะนี่มีเจี๊ยบ มาจ้าพี่น้องจ้ากินน้ำกันจ้าแซ่บ
ช้อนมีบ่ล่ะแม่
ๆส่วนบ่มีเทกใส่เอาจ้า
เจียวเลยเนาะ แบบบุฟเฟ่ต์จ้ะเที่ยวเลยจ้ะ
บ้านๆนะจ๊ะ
ใน คำใหญ่ๆ
คำใหญ่ๆ
ตักเลยแม่
ตักเล่นบ่
จ้ะ
ใส่ตักเลยจ้ะ
ที่หาดเลย
เห็นมา
บ่มีช้อนเนาะ จ้ะ
อยากไปจ้ะ เห็นป่ะ
มันกินหน่อยพี่น้อง
แซ่บๆกินแล้วก็สิหิวข้าวนำเด้เนาะ จ้ะ
มันกินแซ่บไปจ้ะ
แซ่บอยู่เนาะแม่ ที่พี่น้องเบิ่งก่อน เยี่ยมๆพี่น้อง นี่ค่ะ จ้ะ
กินมือคือเก่าพี่น้องเลย
มันสอนเนาะ
กินปลาก็สิมีก้างเด้พี่น้อง ก็คือกินเนื้อเด้เนาะจ้ะ
แซ่บเด้อนี่จ้ะ ย่างใหม่ๆอยู่ จ้ะ กลางไหนเนาะ เกียบไปเทนี่เนาะ กุ้งลอง จ้ะ แซ่บ
ผักกระป๋อง สลัดปวกบ่ขมเด้อพี่น้อง แซ่บ
มันแจ่วที่ขมบ่จ๊ะ
จ้ะ กระเทียมที่ออกขมๆ จ้ะ
เดี๋ยวบ่มียอดบ่ บ่ได้ซื้อยอดมาบ่จ้ะ
บ่จ้ะ บ่มียอดดอกจ้ะ
เหลือกินไปยังเนาะ คือบ่จ้ะ กลางช่องละ
จกจ้ะ
เดี๋ยวพี่น้องเอาข้างในใส่เลย
จ้ะ
ฉ่ำๆ เนาะ กินง่ายๆ บ่ต้องใส่ช้อนยากพี่น้องจ้า เก็บไว้นี่อิ่ม อิ่มแล้วแม่เพ็ญ หานะ
เป็นไงพี่น้อง
อิ่มแล้วพี่น้องจ้า ว้าย แซ่บพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ช่องของแม่เพ็ญ เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบเนี่ยด้วยจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ